นี่ก็ผ่านมา 2 สัปดาห์แล้วครับ ต่อจากคลิปที่ผ่านมา ผมยังไม่ได้เป้าหมายเลยครับ และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับที่ผมคิดว่าผมจะเจอเป้าหมายนั้น ผมใช้เวลามากมายไปกับการตามหาคำตอบ และมันดูเหมือนว่าจะไม่ชัดเจนขึ้นเลยครับ จนเมื่อวันที่ 18 ถึง 20 ที่ผ่านมาครับ เดือนมกราคม เพื่อนครูที่โรงเรียนเนี่ยได้ชวนผมนะครับให้ออกไปเที่ยวเล่นที่เมืองเชียงใหม่นะครับ โดยที่เป้าหมายคืออำเภอฝาง ผมแทบไม่มีกระจิตกระใจเที่ยวเลยครับในช่วงแรกเนาะ แต่พอได้เห็นหลักกิโลที่มันผ่านไปครับ ให้เราเห็นว่าเราใกล้จุดหมายได้มากขึ้นเท่าไหร่ บวกกับบทสนทนาสัพเพเหระที่ไม่ค่อยจะจับใจความได้ทำเอาผมหลุดออกจากความเครียดไปเลย แล้วก็ enjoy กับวิวข้างทางที่ค่อยๆเปลี่ยนไปครับ หลังจากตั้งแคมป์บนลานกางเต็นท์ของอุทยานครับ ผมได้ปลีกตัวออกมาเดินบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ปลายทางนำไปสู่ที่ไหนสักที่ ผมเดินตามทางโดยไม่รู้จุดหมายด้วยซ้ำครับ โดยได้แต่หวังว่าวิวข้างหน้ามันจะคุ้มกับความเหนื่อยที่เดินมา เสียงลมพัดตามซอกหินละคนกับเสียงกรวดที่ถูกรองเท้าผมเบียดตามเส้นทาง มันช่วยกล่อมเกลาทำให้ผมรู้สึกสงบขึ้นอย่างบอกไม่ถูกครับ เหมือนกับว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่มีปลายทางชัดเจน มันทำให้ผมได้ฉุกคิด ถ้าเราต้องการไปถึงจุดสูงสุดของการเติมเต็มในชีวิต เราต้องเริ่มจากการที่มีพื้นฐานที่มั่นคงก่อนครับ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นทรัพย์สิน ความรู้ ความสามารถ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้ ผนวกกับแนวคิดที่ผมยึดถือมาเสมอนะครับของคาร์ล โรเจอร์ที่เน้นว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการยอมรับตัวเองครับ ดังนั้นการสำรวจตัวเองในครั้งนี้ ไม่ใช่เพื่อมองหาความสมบูรณ์แบบครับ แต่เพื่อยอมรับในสิ่งที่ผมเป็น และวางแผนต่อยอดจากจุดๆนั้น ผมได้แบ่งแนวทางในการสำรวจออกเป็น 3 ด้านครับ 1. ทรัพย์สินที่มีอยู่ และรายได้ครับ 2. หนี้สินหรือว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนที่ผมต้องจัดการครับ 3 คือ skill ความรู้ความสามารถที่ผมมีครับ ความถนัด หรือประสบการณ์การทำงานที่เคยผ่านมา จาก 3 ด้านที่กล่าวมาครับ ในคลิปต่อไปเราจะมาทำการสำรวจกันครับ สำรวจผมนี่แหละ ว่าผมมีอะไรอยู่บ้างใน 3 ด้านที่ว่ามา แล้วก็เราก็จะได้ถือโอกาสทำความรู้จักกันได้มากขึ้นด้วยครับ ผมปอนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามเส้นทางชีวิตของผมอีก 9 เดือนหลังจากนี้นะครับ